สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับก็คือเรื่องโน้ตดนตรีนะครับ วันนี้ขึ้นหน่วยที่สองเรื่องโน้ตดนตรีนะครับ ตัวชี้วัดนะครับก็คือใช้รูปภาพหรือว่าสัญลักษณ์แทนเสียงและจังหวะเคาะ นะครับที่นักเรียนจะต้องรู้นะครับในตัวชี้วัดนี้ก็คือใช้รูปภาพหรือว่าสัญลักษณ์แทนเสียงและจังหวะเคาะ ในโน้ตดนตรีนะครับมันก็จะมันก็แบ่งเป็นแบบนี้นะครับ ความหมายและระดับเสียงของตัวโน้ต ความหมายของตัวโน้ตระดับเสียงของตัวโน้ต โน้ตดนตรีไทย โน้ตดนตรีสากลการนับจังหวะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูความหมายและสัญลักษณ์เสียงของตัวโน้ตนะครับ ความหมายของตัวโน้ต นะครับดูความหมายของตัวโน้ตก่อนนะครับตัวโน้ตคือเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับบันทึกโน้ตดนตรี ใช้บ่งบอกระดับเสียงดนตรีความสั้นความยาวของบทเพลง นะครับ ความหมายของตัวโน้ตนะครับก็คือเครื่องหมายนะครับหรือว่าสัญลักษณ์ที่ใช้บันทึกโน้ตดนตรี นะครับตัวโน้ตก็คือตัวโน้ตเนี่ยนะครับใช้บันทึกโน้ตดนตรีนะครับเพื่อบ่งบอกระดับความ เสียงสั้นเสียงยาวของบทเพลงกันนะครับ ต่อมานะครับ หนึ่งจุดสอง ระดับเสียงของตัวโน้ตตัวโน้ต เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ กำหนดเสียงสูงเสียงต่ำและกำกับจังหวะช้าเร็วในบทเพลง ระดับเสียงของตัวโน้ตมีอยู่ด้วยกันเจ็ดระดับโดยไล่เสียงจากเสียงต่ำไปเสียงสูงนะครับเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็นี่มาดูระดับเสียงของตัวโน้ตนะครับระดับเสียงของตัวโน้ตก็จะเริ่มด้วย โน้ตไทยก็จะเริ่มก็จะเริ่มด้วยโดเรมีฟาซอลลาทีอ่านะครับ อาจะเห็นว่าโน้ตดนตรีไทยนะครับ มีอยู่ด้วยกันเจ็ดตัว นะ โน้ตมีเจ็ดตัวนะครับแต่ว่ามีแปดเสียงนะก็คือเสียงโดต่ำและโดสูงแต่ว่าเราจะนับแค่ตัวโน้ตโดตัวเดียวนะครับ นี่การขึ้นนะครับขึ้นแบบบันไดนะอ่าโน้ตขึ้นแบบบันไดโน้ตเรียงเสียงก็เรียกนะครับโน้ตเรียงเสียงเป็นบันไดไปเลยโดเรมีฟาซอลลาที โดเรมีฟาซอลลาทีเป็นแบบขั้นบันไดนะครับ มีโน้ตมีเจ็ดตัวนะครับหรือว่ามีแปดเสียงนะครับ อ่าถ้าเรานับเป็นแบบถ้าเรานับแบบเจ็ดตัวแปดเสียงก็โดเรมีฟาซอลลาทีโดโดทีลาซอลฟามีเรโดโดเรมีฟาซอลลาทีโดนี่อันนี้คือการนับ เสียงขึ้นนะครับโดเรมีฟาซอลลาทีโด ต่อไปถ้าไล่ลงเสียงก็โดทีลาซอนฟามีเรโด จากนั้นนักเรียนก็ต้องท่องกันได้จำไม่ได้นะครับว่าโน้ตตัวไหนอยู่ตรงไหนนะครับนี่คือพื้นฐานของการเล่นดนตรีนะครับ มีตัวโน้ตเจ็ดตัวนะ และทีนี้เรามาดูนะครับเมื่อเรานำโน้ตโน้ตดนตรีไทยนะครับมาเปรียบเทียบกับโน้ตอังกฤษนะครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับ อ่าดูนะครับการเปรียบเทียบนะโดไทยนะครับก็จะไปตรงไปตรงกับตัว C ของอังกฤษนะครับเร ดี มี E ฟา F ซอน G ลา A T B นะครับทีนี้มันมีหลักอยู่การเขียนนะครับเพื่อเราจำได้ก็คือ ให้เราเขียนโดเรมีฟาซอลลาทีไปก่อนนะครับนะเราอาจจะเขียน โดเรมีฟาซอลลาทีไว้ทางซ้ายมือเรานะครับ ต่อไปนะครับพอโน้ตภาษาอังกฤษนะครับมันก็เรียงเหมือนกันนะ แต่ว่าตัดแค่ว่าเอาโน้ต A B นะครับ เอาไปไว้ข้างล่างเสียนะครับฉะนั้นอ่ามันจะโน้ตอังกฤษมันจะขึ้นด้วยเสียง C เลยนะครับ C D E F G แล้วเราก็เอา A B มาไว้ต่อ ต่อท้ายนะครับนะ อ่าอันแรกเขียนโน้ตไทยก่อนโดเรมีฟาซอลลาที นะครับทีนี้โน้ตโน้ตอังกฤษนะครับให้เริ่มต้นด้วยเสียง C นะครับโดยที่ตัด A B ไว้ข้างข้างล่างเสียนะครับก็จะเป็น C D E F G A B C D E F G A B โดก็ C เรก็มี อ๋อโด C เร D มี E ฟา F ซอน G ลา A T B นะครับนี่เราก็จะต้องท่องให้ได้นะครับ อ่าอย่างเช่นโดก็คือ C ซอนก็คือ G ลาก็คือ A T ก็คือ B นะครับพยายามจำไม่คล่องนะครับ อ่านะครับทีนี้มาดูครับ โน้ตดนตรีไทยนะครับมีเจ็ดระดับเสียง นะครับเหมือนที่บอกไปแล้วว่ามีโดเรมีฟาซอลลาที อ่าโน้ตดนตรีไทยมีเจ็ดตัวนะครับแล้วก็ มีแปดเสียงนะครับ อ่าอย่างเช่นเรามาดูนะครับ โน้ตดนตรีไทยเพลงแมงมุมลายนะครับ แมงมุมลายก็จะร้องแบบนี้นะครับ บางคนก็ร้องเคยร้องตั้งแต่อนุบาลแล้วนะครับ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาวแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมัน สมสารเหลือทน วันหนึ่งมันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงดาวแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไถขึ้นฟ้าปันหลังมาตำตาลุกวาว นะครับนี่ก็คือ เพลงแมงมุมลายนะครับหรือว่าเราจะมาเป่านะครับเป็นเสียงตัวโน้ตก็ เดี๋ยวครูขยายนิดนึงนะครับขยายดูนะครับ อ่า ขยายนะครับอ่าทีนี้มาดูครับขยายแล้ว โน้ตไทยนะครับดูให้ดีนะครับมันมีอยู่บรรทัดหนึ่งมันมีแปด แปดห้องเพลงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดห้องเพลงนะครับอ่าทีนี้การอ่านโน้ตก็ โด โดโดโดเรมีมีมีเรโดเรมีโด โดมีมีมีฟาซอนซอนฟามีฟาซอนมี โดโดโดเรมีมีมีเรโดเรมีโด โดโดโดเรมีมีมีเรโดเรมีโด อ่านะครับ อาจจะเห็นว่ามันมันจะมีช่องที่ไม่มีตัวโน้ตตรงนั้นหมายถึงว่าอ่านี่ครับ ช่องที่ไม่มีตัวโน้ตมีแต่เส้นประ ตรงนี้แสดงว่าเราปรับจังหวะเปล่าๆไปหนึ่งจังหวะนะครับอ่ะครับร้องใหม่นะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้เราฟังก่อนนะครับ อ่าร้องไปเลยดีกว่าครับร้อง ครูร้องพร้อมปรับจังหวะเลยดีกว่านะ โดโดโดเรมีมีมีเรโดเรมีโด มีมีมีฟาซอนซอนฟามีฟาซอนมี โดโดโดเรมีมีมีเรโดเรมีโด โดโดโดเรมีมีมีเรโดเรมีโด อ่านะครับนี่ก็คือการ อ่านโน้ตไทยนะครับ อ่าเดี๋ยวครูจะเป่าบรรเลงนะครับให้ดูนะเป็นการเป่าจากขลุ่ยนะครับ อ่านะครับอีกรอบนะครับ อ่านะครับนี่ก็คือ อ่าการเป่าโน้ตเพลงแมงมุมลายนะครับ อ่า นี่ก็คือการอ่านโน้ต อ่านโน้ต อ่าดนตรีไทยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของโน้ตดนตรีสากลนะครับ โน้ตดนตรีสากล ในส่วนของเรานะครับเราก็จะเรียนแค่ สี่ตัวนี้ครับ ตัวกลมตัวขาวตัวดำตัวกระบิดหนึ่งชั้นนะครับ โน้ตสากลก็คือโน้ตที่ใช้แสดงความยาว และระดับเสียงสูงต่ำของเสียงดนตรีนะครับซึ่งมีหลากหลายรูปแบบ ระดับเสียงของโน้ตสากลจะทราบได้จากตำแหน่งบรรทัดห้าเส้นนะครับ ตัวตัวโน้ตเนี่ยนะครับก็จะเขียนไว้บนบรรทัดห้าเส้นนะครับ นอกจากนี้โน้ตสากลแต่ละตัวจะบอก ค่าความยาวของโน้ตที่ต่างกันนะครับเรามาดูนะครับตัวโน้ตสากล โน้ตตัวกลมสี่จังหวะโน้ตตัวขาวสองจังหวะโน้ตตัวดำหนึ่งจังหวะโน้ตตัวกระเบ็ดหนึ่งชั้น จังหวะครึ่งนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูคลิปวิดีโอนะครับ
สากลครับว่าโน้ตสากลมีตัวอะไรบ้างนะครับและก็โน้ตสากลแต่ละตัวมีค่ากี่จังหวะนะครับ เริ่มด้วยตัวกลมนะครับตัวกลมมีค่าเท่ากับสี่จังหวะ โน้ตตัวขาวนะครับมีค่าเท่ากับสองจังหวะ โน้ตตัวดำมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะโน้ตตัวกระเบ็ดหนึ่งชั้นมีมีค่าเท่ากับครึ่งจังหวะนะครับ ทีนี้เรามาดูการปรับจังหวะนะครับของโน้ตแต่ละตัว เรามาดูโน้ตตัวกลมก่อนนะครับโน้ตตัวกลมมีค่าสี่จังหวะฉะนั้นเราจะต้อง ปรบมือนะครับแล้วก็ลากเสียงไปสี่จังหวะนะครับตัวอย่างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ถ้านักเรียนท่องโน้ตและปรบจังหวะตามโน้ตตัวกลม ก็จะเป็นแบบนี้ครับ โด เร มี ฟา ต่อไปเรามาดูโน้ตตัวขาวบ้างครับโน้ตตัวขาวมีค่าสองจังหวะนะครับฉะนั้นเราจะ ปรบมือที่เลขหนึ่งและเลขสามนะครับตัวอย่างครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ถ้านักเรียนท่องโน้ตตามจังหวะของโน้ตตัวขาวก็จะเป็นแบบนี้ครับโดเรมีฟา โดเรมีฟา โดเรมีฟา ต่อมาเราดูโน้ตตัวดำนะครับโน้ตตัวดำก็คือมีค่าแค่หนึ่งจังหวะฉะนั้นเราก็จะปรบมือ ทุกจังหวะนะครับ ตัวอย่างครับหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ถ้านักเรียนท่องโน้ต ตามจังหวะของโน้ตตัวดำก็จะเป็นแบบนี้ครับ โดเรมีฟา โดเรมีฟา ต่อมาเรามาดูตัวโน้ตตัวกระเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับ ตัวกระเบ็ดหนึ่งชั้นนี้ก็จะ เพิ่มความถี่เข้าไปอีกนะครับ จากนั้นการปรับจังหวะนี้ก็จะใส่ และเข้าไปนะครับ อย่างตัวอย่างครับ หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ นะครับ เห็นไหมครับว่าตัวกระเบ็ด ยิ่งตัวกระเบ็ดยิ่งเยอะนะครับ อย่างเช่นสองชั้นสามชั้นเนี่ยความถี่ในการปรับจังหวะก็จะเร็วขึ้นนะครับ ถ้านักเรียนท่องโน้ต ตามจังหวะของโน้ต ตัวกระเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ โดเรมีฟาซอลลาทีโด โดเรมีฟาซอลลาทีโด
อ่านะครับเมื่อกี้นักเรียนก็ได้รู้นะครับจังหวะของโน้ตแต่ละตัวไปแล้วนะครับว่าตัวกลมมีค่าสี่จังหวะตัวขาวมีค่าสองจังหวะตัวดำมีค่าหนึ่งจังหวะกระเบ็ดหนึ่งชั้นมีค่าครึ่งจังหวะนะครับ อ่าทีนี้นะครับเรามาลองดูนะครับ อ่าลองอ่านโน้ตเพลงดูนะครับ ลองอ่านโน้ตเพลงดูนะครับ เพลง Are you sleeping นะครับ Are you sleeping นะ เนื้อเพลงก็จะเป็น Are you sleeping Are you sleeping Brother John Brother John Morning bell are ringing Morning bell are ringing Ding ding dong Ding ding dong Are you sleeping Are you sleeping Brother John Brother John Morning bell are ringing Morning bell are ringing Ding ding dong ding ding dong นะนะครับ อ่าตัวตัวโน้ตก็จะเป็น เราดูนะครับ บรรทัดหน้าเส้นเดี๋ยวครูจะบอกอีกทีนะครับนี่โน้ตอยู่ในบรรทัดหน้าเส้นนะครับ อ่าซอนนะครับเห็นไหมนี่ นะครับ อ่านี่คือกุญแจซอนนะครับอ่า นักเรียน รู้คร่าวๆก่อนนะครับอ่านี่ก็จะเป็น ซอนลาทีซอนซอนลาทีซอน นะครับต่อไป อ่าทีโดเร ทีโดเร นะครับแล้วก็ เรมีเร โด
เรมีเรโดทีซอน เรมีเรโดทีซอน ซอนเรซอนซอนเรซอน
นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะเป่า ขลุ่ยให้ฟังนะครับ อ่านะครับ อ่าลิงนะครับ Are you sleeping นะครับอ่า ในส่วนของตัวโน้ตนะครับ นักเรียนก็ได้รู้จักตัวโน้ตนะครับดนตรีสากลไว้แล้วนะครับ รู้จักดนตรีตัวโน้ตสากลนะครับเรา นะครับอ่าปสามนะครับก็จะเรียนรู้แค่โน้ตสี่ตัวนี้นะครับโน้ตตัวกลมสี่จังหวะตัวขาวสองจังหวะตัวดำหนึ่งจังหวะตัวกระเป็นหนึ่งชั้นนะครับ ครึ่งจังหวะนะจากนั้นตัวกลมเนี่ยมีความยาวที่สุดนะครับสี่จังหวะนะนะครับแล้วก็ ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับดูนะครับแผนผังสรุปความสำคัญนะครับ เรามาดูนะครับ ความหมายและ และระดับเสียงของตัวโน้ตนะครับ ตัวโน้ตก็คือเครื่องหมายสัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับบันทึกเสียงดนตรีนะครับ เพื่อบ่งบอกระดับเสียงดนตรี ซึ่งระดับเสียงดนตรีนะครับ จะมีเสียงสูงเสียงต่ำที่แตกต่างกันไปนะครับต่อไปโน้ตดนตรีไทยนะครับมีเจ็ด โน้ตดนตรีไทยมีเจ็ดตัวแปดเสียงนะครับและใช้สัญลักษณ์ตัวโน้ตแทนเสียงนะ นะครับ โน้ตสากลโน้ตสากลแต่ละตัวมีอัตราจังหวะแตกต่างกันนะครับเป็นสัญลักษณ์ที่ช่วยให้ผู้ขับร้องและผู้บรรเลงดนตรีเข้าใจจังหวะทำนองนะครับแล้วก็สามารถขับร้องบทเพลงได้ถูกต้องนะครับ การนับจังหวะการนับจังหวะทำให้สามารถเข้าใจจังหวะทำนองของบทเพลง ทำให้บทเพลงและบทร้อง และมีการขับร้องบทเพลงได้ถูกต้องตามจังหวะ ได้อย่างไพเราะและน่าฟังนะครับ นี่ก็คือประโยชน์ของการ เรียนในหน่วย โน้ตดนตรีนะครับ นะครับใน คลิปนี้นะครับครูก็ขอไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ